น้องครับผมสวัสดีครับพี่น้องสู่ทุกคนนะครับผมอ่า วันนี้ก็ บ่าวและบันอีสานพญาผมรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในเมืองสระแก้วครับผม เออ เออในจังหวัดสระแก้วนั่นแหละครับผม อำเภออรัญประเทศครับผมมื้อนี้ครับพี่น้องน้ำท่วมหนักเลยครับปีนี้ โอ้ยน้ำ อันนี้ผมอยู่ทึ่งรถนะครับเนาะพี่น้อง ฟังทั้งนี้รู้สึกว่าแบบท่วมหมดเลยครับผมนี่ อันตรายขนาดเลย เครื่องเฮือนเครื่องหยังไปเลยอ่ะ น้ำมันไหลทะลักออกมานะครับใส่เวลาเมื่อกี้ ชั่วโมงนะครับเนาะ ข้าวเดียวครับผมน้ำทะลักไหลออกมาท่วมไปเบิดเลย เออ ไปทำงานยังก็ยากเลยพี่น้องนี่ตอนนี้นั่งอยู่ทึ่งรถนี่คือจึงนั่งเรือเลย เพราะว่ารถมันต่ำเนาะ อีกอย่างหนึงก็ด้านรถดับไปพ้องนั่นเลยพี่น้องโอ้ยเนี่ย ท่วมเครื่องเฮือนครับพี่น้องอันนี้รายงานสถานการณ์แบบสดๆร้อนๆเลยครับเนาะ เออ โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้องเฮ็ดจังได๋ฮะนี่ รถผม รถต่ำๆนี่เรียบร้อยครับพี่น้องมุดน้ำไปครับผม เอออันนี้ยังไข่เนี่ยรถรถเก๋งผมก็พอสูงๆเนี่ยหน่อยเพราะว่าบ่ได้แต่งเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนำมาใส่นี่ กระดอกกระเดียเนาะ ไปเหตุการณ์เหตุงานยามมื้อเช้านี่ยากเลยล่ะนี่ มีแห้งเอาได้พี่น้องเอ้ย อืม ดูนะ ท่วมแห้งอีหลีครับพี่น้อง โอ้ ผู้ใดมา น้ำท่วมหน้าข้างหน้าเอาสันว่าติดป้ายเรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ อ่า นี่ผมจะมายูเทิร์นหม่องนี้เลยล่ะ อีกฝั่งทั้งพุ่นยังบ่ทันได้ท่วมภาพมันเลยครับผมแต่มองทางนี้หนักก็ นี่ ยูเทิร์น ฟังทั้งพี่มันทันได้ท่วมถนนก็จริงครับผมแต่ว่าน้ำซอกน้ำซอยทั้งขางน้ำพุ่นนี่เรียบร้อยไปแล้วพี่น้องเพียงคอครับผม ต่อไปในซอยเพราะว่ามันสูงแต่เฉพาะถนนเนาะ เนี่ยเห็นไหมรถหลายครับผมติดยามมื้อเช้าของสิล่ะ อ่ะ เช้านี้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวช่วงแล้งช่วงอย่างเดียวผมสิออกมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งอีกสักเทื่อนึงนะ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่รับชมครับ